สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะป้าแก้วคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ป้าแก้วจะพาไปไหนฮู้บ่พี่น้องคะ วันนี้เราก็จะเข้าสวนทุเรียนเหมือนเดิมค่ะทุกคน เข้าป่าทุเรียนคือเก่าพี่น้องค่ะ ก็มาทำงานเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเด้อพี่น้อง เบิ่งหมา ไอ้หมี หมี หมาพี่น้อง ไอ้หมี หมีอย่าไล่ไก่นะไอ้หมี เบิ่งสิไปจัดการมันเบิ่ง แต่ว่าพี่น้องคะ ป้าแก้วจะพาไปดูอะไรฮู้บ่พี่น้อง เดี๋ยว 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 หมี หมี หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด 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 หยุดเดี๋ยวนี้เลย หยุดเดี๋ยวนี้เลย เอ๊ะ นิสัยยังไงนี่ ป้าแก้วดุหมาพี่น้องคะ แต่ว่าป้าแก้วสิพาไปเบิ่งหยังพี่น้องฮู้บ่ เดี๋ยวป้าแก้วสิพาไปเบิ่ง ตามป้าแก้วไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าป้าแก้วสิพาไปเบิ่งหยังค่ะพี่น้องค่ะ ตามป้าแก้วมาเลยจ้า